สวัสดีครับ พบกับรีวิวกับเฮียณัฐอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเฮียณัฐมีมือถือรุ่นหนึ่งนะครับมา รีวิวให้ชมกันนะครับ ซึ่งตัวนี้เลยเป็นรุ่นปุ่มกดเนาะวันนี้เราจะไม่รีวิวสมาร์ทโฟนกัน โดยรุ่นปุ่มกดตัวนี้นะครับ ผมได้มาจาก dtac นะครับ เพราะว่าแม่ใช้ซิม dtac นะครับ ก็นำซิมไปแลกที่ศูนย์บริการนะครับผมเติมเงิน สองร้อย บาท ก็จะได้มือถือเครื่องนี้มาฟรีๆนะครับ แต่ว่าก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับของ dtac ก็จะเป็นรุ่นอันนั้นน่าจะเติม หกร้อย บาท นะครับ ก็จะได้เป็นมือถือสมาร์ทโฟนทัชสกรีนนะครับผมแต่ว่าแม่ผมก็มีอายุแล้วแหละ ก็เลยอ่ะเลือกเป็นรุ่น ที่เป็นปุ่มกดมาแทนนะครับผม โดยตัวนี้นะครับมาลองดูอุปกรณ์ภายในกันก่อนดีกว่าว่าเขาแถมอะไรกันมาบ้างนะครับ แล้วก็แกะกล่อง อุปกรณ์ภายในนี้นะครับผมมี ที่ชาร์จนะครับ ตัวนี้มือถือรุ่นนี้จะเป็นใช้การชาร์จแบต ที่มันรองรับสาย micro ยู เอส บี นะครับ สามารถใช้ มือถือรุ่น Android ทั่วไปก็สามารถใช้ชาร์จได้ นี่นะครับเป็นสาย Data ก็จะมีใบรับประกันและคู่มือนะครับผม ซึ่งแน่นอนนะครับ คุณเคยเปิดอ่านกันไหม ไม่เคยนะครับผม โอเค เก็บไปก่อน อันนี้ อันนี้เป็นหูฟังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหูฟังกันว่า ผมว่าก็คงเป็นหูฟังธรรมดาแหละนะ เอาไว้ใช้ฟังวิทยุได้นะ เวลาการฟังวิทยุที่นี่ต้องเสียบนะครับ นี่นะครับ Happy Phone 3G หูฟังธรรมดา ครับผมมีปุ่มกดสำหรับรับสายวางสายได้นะครับ ไม่มีการเพิ่มลดเสียง ก็ใช้ฟังเพลงหรือฟังวิทยุได้ เวลาเหงาๆนะครับผมอ่า ต่อไปมาลองดูที่ตัว สเปคของโทรศัพท์กันนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นรุ่น ปุ่มกดก็อาจจะไม่มีสเปคอะไรมากมาย สเปคก็จะตามนี้นะครับผม โดยมือถือตัวนี้นะครับรองรับความเร็ว ที่ สามจี นะครับผม เครือข่ายที่รองรับก็คือรุ่น สองจี และ สามจี หน้าจอขนาด สองจุดแปด นิ้วนะครับผมความละเอียด สองสี่ศูนย์คูณสามสองศูนย์ นะครับ หน่วยความหน่วยประมวลผลแรมก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นชิปอะไรก็ไม่รู้แหละ อาจจะเป็นรุ่นเบาๆนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก ตัวนี้สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้สูงสุด สามสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ มีกล้องด้วยนะครับ มีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ กล้องหลังความละเอียด สอง ล้าน นะครับผม มีไฟแฟลชด้วย ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามแสน นะครับผม ก็ไม่มีแฟลช นะ รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ มีแบตเตอรี่ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์นะครับผม อ่า ฟีเจอร์ตัวนี้ก็คือจะมีวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ โดยใช้ก็ต้องเสียบ หูฟังเนาะ แล้วก็ไฟฉาย ขนาดตัวเครื่องก็ประมาณนี้แหละ น้ำหนัก แปดสิบเก้า กรัม ก็ถือว่าเบามาก นะครับ อ่ะ ต่อไปเรามาดูตัวโทรศัพท์กันว่า รุ่นนี้มีอะไรพิเศษกันบ้างนะครับ การปลดล็อกก็เป็นโทรศัพท์ฟีเจอร์ธรรมดานะครับ ก็คือกดปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็กดดอกจัน ก็จะปลดล็อก อ่ะ ตอนนี้ มาดูตัวเครื่องกัน ตัวเครื่องนี้นะครับ บอดี้โดยรวมนะครับ เป็นพลาสติกนะครับผม ก็เป็นรุ่นประหยัดนะเนาะ สเปคก็อาจจะ อาจจะไม่ได้อะไรมาก แต่ก็ดูดูแน่นหนาดีนะครับ ดูแข็งแรงแน่นหนาอยู่ ตัวลำโพงด้านหลังนะครับลำโพงอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นกล้องสองล้านนะครับผมแล้วก็มีไฟแฟลช นะครับ เอาไว้ถ่ายรูปได้ขำๆนะครับผมกล้องหน้าจะอยู่ตรงนี้นะครับส่วนลำโพงสนทนาด้านหน้าก็อยู่ตรงนี้ ปุ่มกดก็ธรรมดาครับ ตรงนี้เปิดไฟฉายมีปุ่มด่วนนะครับซึ่งตรงเนี้ยตรงเลขศูนย์นี่จะเห็นใช่ไหมครับมีรูปไฟฉายเนาะ พอเรากดค้างปุ๊บ นะเสร็จสมบูรณ์ก็คือไฟฉายเปิดแล้ว วิธีปิดก็กดศูนย์เหมือนเดิม นะครับมันก็จะปิดไป โอเค เรามาดูเมนูกันนะครับผมเมนูตัวนี้นะครับเป็นเมนูแบบสามคูณสามนะครับก็มีแค่นี้แหละ นะ อ่ะมีเกมให้เล่นด้วยนะเรามาดูกันว่ามีเกมอะไรให้เล่นบ้างมีโซโคบันนะครับผมกับเตติส เททริสอ่านให้ถูกก็ตามเขาก็เททริส โซโคบันก็เป็นเกมดันกล่องนะครับผมฝึกสมองนะฮะ ว่าเออเราสามารถเดิน ดันกล่องเนี่ยให้ไปทับ ลูกโป่ง ได้ไหม ก็เล่นขำๆฆ่าเวลานะอย่าไปซีเรียสมากต่อไปก็เป็นเทติสก็คงไม่ไม่ต้องแนะนำกันมั้ง ใช่ไหม นี่แหละ เกมเรียงนี่แหละ เออ เรียงให้มัน เป็นแถวสมัยนี้ เด็กๆสมัยนี้รู้จักกันไหมอะ <laughs> ประมาณนี้แหละเนาะ อ่ะมาดูเมนูกันต่อ อันนี้นะครับเป็นการโทรนะครับรายชื่อปฏิทิน มัลติมีเดียนะครับมัลติมีเดียตรงนี้ก็คือเป็นพวกกล้องถ่ายภาพกล้องวิดีโอ audio เครื่องเล่นวิดีโอ วิทยุ เอฟ เอ็ม รูปภาพบันทึกเสียง ซึ่ง ผมไม่ได้ใส่อะไรไปเลยอะนะมีเมื่อกี้เพิ่งได้ไปทดสอบทดสอบรูปภาพมาก็ถ่ายมา สองสามรูป เดี๋ยวก็เป็นการทดสอบกล้องนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูในช่วงต่อไปเนาะ วิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับก็ต้องเสียบหูฟังก่อนนะครับถึงจะฟังได้ ต่อมาก็ลองมาดูเครื่องเล่นวิดีโอนะครับตัวนี้ก็คุณสามารถนำไฟล์คลิปเสียงนะครับหรือว่าคลิป คลิปเสียงก็ไปเปิดใน audio นะครับส่วนคลิปภาพเป็นคลิปอะไรของคุณก็แล้วแต่แหละนะใส่เมมมา มาใส่ลงในเครื่องก็เอามาเปิดดูได้ นะครับ มัลติมีเดียข้อความก็เป็นข้อความเกมก็ลองให้ดูกันไปแล้วเนาะ การตั้งค่าเดี๋ยวเราไปดูกันมีโปรไฟล์นะครับ แล้วก็โปรแกรมโปรแกรมคืออะไร โปรแกรมมีอีเมลนะครับมีตัวจัดการไฟล์มีบันทึกช่วยจำเครื่องคิดเลขอยู่ตรงนี้นะฮะ นาฬิกา dtac Service การดาวน์โหลด อีบุ๊ก แปลงหน่วยก็แปลงพวกค่าเงินหรืออะไรก็ตาม โอเคไปดูการตั้งค่ากันการตั้งค่านะครับผมการตั้งค่าการโทรนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าแบบพวกการโอนสายการเรียกซ้อนการจำกัดการใช้สายซ่อน ไอ ดี อื่นๆการตั้งค่าโทรศัพท์นะครับคุณสามารถตั้งเวลาและวันที่ได้ที่นี่นะครับตั้งภาษาของเครื่องได้นะครับ อ่ารุ่นนี้อันนี้ผมชอบนะเออมันอาจจะเป็นเมนูอะไรที่ง่ายๆแต่ว่า ตั้งเปิดปิดเครื่องบางทีเรานอนกลางคืนอ่ะเราก็ไม่อยากให้แบบคนโทรมากวนใช่ไหมแล้วก็ตั้งให้มันปิดตอนเที่ยงคืนเปิดตอนหกโมงอะไรเงี้ยก็ได้ นะง่ายๆ การจัดการพลังงาน ตั้งค่า เอ พี เอ็น อะไรพวกนี้มันก็ไม่ต้องตั้งอยู่แล้ว พอใส่ซิม dtac ไปมันก็แทบจะตั้งให้เองเนาะ การแสดงมันการตั้งภาพหน้าจอนะครับ เลือก wallpaper ได้ ตั้งภาพเคลื่อนไหว ตั้งความสว่างนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้น้อยๆก่อน เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่ข้างนอกเนาะ ตั้งไฟปุ่มกดนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ จะเป็นไฟเวลากลางคืนนะครับ ก็คือพอครบสิบวิปุ๊บไฟมันก็จะดับไปเนาะ นั่นแหละ เวลากลางคืนก็จะได้มองเห็นตัวเลขนะ ประมาณนี้ ตั้งล็อกปุ่มกดนะครับ เสร็จสิ้นความปลอดภัย ก็เป็นการใส่พวกรหัส การเชื่อมต่อก็ มันใช้เชื่อมต่อได้แค่ สามจี นะครับ ตัวนี้ก็ไม่สามารถมี Wi-Fi อะไรอย่างนี้ได้ อ่ะ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ธรรมดาธรรมดาทั่วไป อ่ะ เรามาดูตัวนี้มันเป็นมือถือ สามจี นะครับ เป็น สามจี ทั้งที มันน่าจะเล่น Facebook ได้ใช่ไหม โดยการเล่น Facebook ของตัวเนี้ย มันก็จะเล่นผ่านเว็บไซต์เนาะ เราก็ใส่เว็บไซต์ไป ตึ๊ดตึ๊ด เฟซบุ๊ก ดอท คอม อะไรเงี้ย แล้วเมื่อกี้ผมลองดู ผมคิดว่าเออ มันเป็นมือถือที่ต่อเน็ตได้เนาะ เราก็คิดว่ามันน่าจะดู YouTube ได้ ผมก็เลยลองเข้าไปที่เน็ตเนี่ยนะ ก็พิมพ์ไปในนี้นะครับผม YouTube โห สมัยก่อนนี่ แทบไม่ต้องดูได้เลยนะ สามารถพิมพ์ได้เลย พวกคุณก็น่าจะเป็นเหมือนกันเนาะ ตั้งแต่มือถือมันยังไม่ทัชสกรีนอะก็ ดอท คอม ไป ตกลง ก็รอนิดนึง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วนะครับ อันนี้ สามจี นะ มันก็จะรอนิดนึง พอเราดู YouTube แล้วก็เราจะมาเปิดดูเสียงกันนะ ว่าคุณภาพเสียงจะเป็นยังไง ซึ่งเมื่อกี้ผมก็ได้ลองดูแล้วล่ะ เอ็น ซี เอส No Copyright Song นะครับ เพลงก็จะไม่มีลิขสิทธิ์นะ เราก็ไม่อยากจะโดนฟ้องกันเนาะ เดี๋ยวตามมาถึงบ้านก็จะลำบากกันอีก วิธี YouTube นะครับ พอ search อะไรไปก็ตามนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ก่อน เราก็เลือกไปที่ดูวิดีโอนะครับ จากนั้นเครื่องก็จะเริ่ม buffer ข้อมูลนะครับมา ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะไปเปิดตัวไอ้ Media Player เมื่อกี้แหละ ขึ้นมาหน่อย เรามาฟังเสียงของเครื่องกัน อ้าว กดผิดนะครับ ก็ถ้ากดซ้ายขวา มันก็จะเป็นการเลื่อนคลิปไปหน้าหลังนะครับ เราต้องกดขึ้นลงนะครับ อ่า นี่ก็กดลง ลดเสียง กดเพิ่ม เพิ่มเสียง อ่ะ เราฟังเสียงแบบเต็มๆกันเลย
I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies. I tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight. 'Cause I can fly, I can fly.
นะก็คงจะพอรู้คุณภาพเสียงนะครับ ก็ไงเดียเสียงก็ออกแหลมนะครับผมก็ตามสมาร์ทโฟนตามฟีเจอร์โฟนทั่วไปนะครับ ก็ไม่อาจจะไม่พอเท่าไหร่ แต่ก็พอใช้ฟังเพลงได้นะเหงาๆอะไรอย่างนี้เนาะอ่ามาดูตัวขนาดตัวเลขกัน อุ้ยกดผิดนะครับ ตัวเลขก็มีขนาดที่โอเคนะครับผมหน้าจอมัน สองจุดแปด นะฮะมันก็พอดูได้แหละเนาะใช้โทรเข้าโทรออก คุณภาพเสียงโอเคนะครับ เมื่อกี้ที่ทดลองโทรดูแล้วนะฮะ คุณภาพเสียงใช้ได้คุยสนทนาชัดเจนนะครับ ตัวนี้นะครับ วิธีการแกะฝาหลังนะครับ เรามาดูกันว่าตัวนี้เราใช้ซิม ซิมตัวนี้เป็นซิมขนาดใหญ่ ซึ่งต้องถอดแบตก่อนนะครับ ซิมโดยซิมใส่ตรงนี้ แล้วก็ micro เอส ดี ใส่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม แกะไม่ยากนะครับ ตามนี้นะครับอ่ะแล้วต่อไปมาดูเรื่องกล้องกันบ้าง อันนี้ผมว่าทุกคนก็คงไม่ซีเรียสแหละ ปุ่มลัดก็คือกดปุ่มขึ้นนะครับ ตอนอยู่หน้าทั่วไปเงี้ย กดขึ้นปุ๊บ มันก็จะเปิดกล้องขึ้นมาทันที โดยกล้องตัวนี้นะครับ กล้องหลังมีคุณความละเอียดมันแค่ สองล้านนะครับ ก็ไว้ถ่ายขำๆอะไรได้นี่แหละ เป็นกล้องแบบ fix focus นะครับ ถ่ายไปก็มีเสียงมา เสร็จคุณก็กดบันทึกนะครับ ภาพก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ที่เป็นรูปภาพ เมื่อกี้ที่ผมทดลองมา นี่เนาะ อันนี้เป็นกล้องหน้านะครับผม กล้องหน้ามัน สามแสนนะคะ ก็พอถ่ายได้ฮะ ใช้เล่นขำๆ ไม่ถ่ายแบบอัพเฟซแบบสนุกๆอะไรเงี้ย แต่ผมเชื่อว่าตัวนี้นะครับ คนใช้ก็อาจจะน่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือไม่ก็แบบคนใช้เป็นเครื่องสำรองเนาะ ไว้โทรเข้ารับสายธรรมดาทั่วไป อันนี้เป็นกล้องหลัง เดี๋ยวผมลองถ่ายต้นไม้แถวบ้านที่บ้านนี่แหละนะ อันนี้ดอกไม้ ก็โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับมือถือรุ่นนี้นะฮะ ซึ่งเป็นรุ่นที่บอกว่าแม่งเป็นรุ่นประหยัดอะเนาะ ก็ได้มาก็เหมือนกับได้มาฟรีนะครับผม แล้วก็เติมเงินไป สองร้อย นะครับ ก็ได้มา ก็เป็นมือถือที่ควรค่าน่าใช้นะครับผม เพราะว่ามันก็ใช้เป็นเครื่องสำรองเนาะ ถือว่าเป็นรุ่นประหยัดที่ดีรุ่นหนึ่งนะฮะ มีไฟฉายนะ ถ่ายรูปได้ ฟังวิทยุ ฟังเพลง เล่นเฟซอะไรก็อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ ก็คงพอใช้ได้นะครับผม ดู YouTube ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับรีวิวนะครับ ติดตามชมรีวิวตัวต่อไปกันได้นะครับ ที่ channel นี้เลยนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe นะฮะ ใครชอบก็กดไลค์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ